ที่นี่กลางทะเลนี่นาทำไมอยู่ดีๆเราถึงได้มาอยู่กลางทะเลแบบนี้เนี่ย
พี่ฝนรีบว่ายน้ำสิ
ว่ายน้ำทำไมอ่ะ
ก็ปลาฉลามเต็มไปหมดเลยไม่เห็นหรือไงเนี่ย
แย่แล้วปลาฉลามจริงๆด้วย
เร็วเข้ารีบว่ายไปหาฝั่งก่อน
รีบว่ายไปหาฝั่งแล้วฝั่งอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอ
มีลูกศรนำทางอยู่นะ
ลูกศรนำทางอย่างนั้นเหรอ
หยุดว่ายทำไมเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วจริงด้วยแต่เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าไม่ใช่ฝั่งข้างหน้าเป็นเกาะนี่นา
ขึ้นไปก่อนพี่ฝน
มาแล้วเข้าพี่ฝนเจอเกาะแล้ว
เขาเรียกแพเขาไม่เรียกเกาะเนี่ย
แพงั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาเรียกว่าแพ
แต่เดี๋ยวก่อนนะพวกปิ๊กทำไมพวกเราถึงได้มาติดเกาะติดแพอยู่กลางทะเลแบบนี้เนี่ย
เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ แต่ว่าอยู่บนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วอ่ะ
แต่จะว่าไปตรงนี้ก็ปลอดภัย แต่ฉันอยากกลับบ้านมากกว่า
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนพี่ฝนนี่อะไรเนี่ย
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
มีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ตรงนี้พี่ฝน
สัญลักษณ์อะไรเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่อะไรนะพวกเรา
มีต้นไม้งอกออกมาแถมข้างล่างมีกล้วยตกลงมาด้วยนะ
ต้นไม้นี่ต้นมะพร้าวนี่นะ
ใช่แล้วแปลกจังเลยแล้วนี่อะไรเนี่ย
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงพี่ฝนข้างๆแพของเราเนี่ย
ข้างๆแพของเรามีลูกศรอะไรบางอย่างด้วยแฮะ
พี่ฝนลองเดินเข้าไปดูสิ
โอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มีร้านขายของงอกขึ้นมา
ร้านขายของแผงลอยเลยเหรอเนี่ย
ใช่ หรือว่าพี่ฝนมีความคิดอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
พี่ฝนคิดจะทำอะไรอ่ะ
ในเมื่อเราติดเกาะติดแพอยู่ที่นี่เราจะต้องพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส
ทำอะไรนั่นน่ะ
<laughs> เก็บบานาน่า
แล้วไงต่อ
เก็บบานาน่าแล้วก็นำไปขาย
ขายที่ไหนล่ะ
นี่ไงขายที่ร้านขายของของพี่ฝนข้างๆนี่ไง
แล้วใครจะมาซื้ออ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ลองขายดูก่อนดีไหมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ลองดูเลยพี่ฝนขายเลย
ดูสิว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นะนะ มาแล้ว
ขายได้จริงด้วย
เราได้ตังค์มาเยอะเหมือนกันนะ
ว่าแต่ว่าเวลาที่เรานำมาขายแล้วเนี่ยเราได้ตังค์มาแล้วเราจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เราก็ไปซื้อแพต่อไง
ซื้อแพเนี่ยนะ
ใช่พี่ฝนมีความคิดอะไรหลายอย่างแล้วพวกเรา
เป็นไปได้
<laughs> ทำไมอ่ะก็นี่ไงเราขายบานาน่าจนรวยแล้วก็ซื้อแพเป็นของตัวเองกันดีกว่า
เรื่องนั้นพี่เอกเข้าใจอยู่นะแต่ว่าแล้วเราจะต่อแพทำไมเราจะไม่กลับบ้านกันเหรอ
ตอนนี้ยังไม่กลับเพราะว่าจะขายบานาน่าก่อนแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้คืออะไร
แพราคาสิบห้าเหรียญงั้นเหรอ
มีแพงงอกขึ้นมาอย่างสวยเลย
ขายแล้วก็มาซื้อแพได้จริงๆด้วย
ดีชะมัดเลยอย่างนี้พวกเราจะต้องร่ำรวยแน่นอน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกพอจะนึกอะไรออกแล้วล่ะ
นึกอะไรบางอย่างได้อย่างนั้นเหรอ
เมื่อตะกี้ตอนที่พี่ฝนมาขายของนะพี่เอกมองเห็นปุ่มอัปเกรด
ปุ่มอัปเกรดหมายความว่าไงอ่ะ
ก็อัปเกรดให้ร้านค้าเราขายของได้ในราคาที่สูงขึ้นหรือเปล่านะ
แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่ามีใครกำลังขอความช่วยเหลือ
นั่นฉลามตัวนั้นที่ไล่เรากำลังงับแพของเพื่อนฝั่งนู้นอยู่
ไม่ได้การแล้วเราจะต้องรีบไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะ
เราจะไปช่วยเขายังไงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วพวกเรามาช่วยแล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะพาฉลามอีกตัวหนึ่งมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่แพบ้านเขาไฟไหม้เราจะต้องช่วยดับไฟ
เขาซ่อมด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับตอนนี้นะครับผมขายบานาน่าแล้วก็สามารถซ่อมแพได้เองแล้วล่ะครับขอบคุณมากเลยครับที่มาช่วย
ทำไมเขามีต้นกล้วยอยู่ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ต้นเลยพี่ฝน
คือเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราสามารถขยายแพออกไปได้เยอะๆเราจะสามารถมีต้นบานาน่าได้เป็นของตัวเองนะครับ
แบบนี้ก็ดีเลยพี่ฝนมาเร็วเข้า
เดี๋ยวพวกเราจะต้องกลับมาที่แพของเราก่อน
ก่อนอื่นนะพี่เอกแนะนำเลยนะพี่ฝนควรจะทำการอัปเกรดร้านขายก่อน
อัปเกรดร้านขายของอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องถ้าเราอัปเกรดแล้วเนี่ยเราจะต้องได้ตังค์เยอะขึ้นแน่นอน
งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ว่า
อัปเกรด
ก็อัปเกรดเลยดิ
นี่ไงอัปเกรดได้แล้วราคาบานาน่าของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นสองแล้วล่ะ
หมายความว่าถ้าเรามีบานาน่าอยู่ทั้งหมดสิบลูกเราก็จะเป็นยี่สิบเลยนะสิ
ใช่เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เรามีตังค์แล้วยังไม่กลับบ้านนะ
ก็ยังไม่กลับบ้านต้องขายของอยู่แถวนี้ก่อน
ใช่ต้องขายของจนรวยก่อนแล้วค่อยกลับบ้านพวกเรา
นี่เลยพี่ฝนสองร้อยสี่สิบ
อันนี้ดูท่าทางน่าจะเป็นแพต่อเพิ่มเติมหรือไม่ก็จะต้องเป็นอันนี้เลยต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวที่มีลูกออกมาเป็นบานาน่าเนี่ยนะ
ใช่มาเร็วเข้าเดี๋ยวขายของก่อนนี่พอมีตังค์อย่างเยอะเพียงพอใช่ไหมพี่ฝนก็จะไปซื้อแพต่อ
ซื้อเลย
อันนี้ดีหรือเปล่า
อันนี้แหละน่าจะดีที่สุดแล้ว
อันนี้นะนี่ไงมีต้นมะพร้าวงอกขึ้นมา
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะเนี่ย
ไม่แปลกหรอกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในเกม
ก็เข้าใจอยู่รีบเก็บไปแล้วก็รีบไปขายเถอะ
มาแล้วเข้าตอนนี้พี่ฝนสามารถเก็บบานาน่าได้อย่างเยอะนี่แล้วก็นำมาขาย
นี่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดขึ้นมาได้สี่ต้นเหมือนของเขาเนี่ยเราจะต้องเก็บตังค์ได้เยอะมากแน่ๆเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนพอจะมีตังค์อยู่บ้างเดี๋ยวอัปเกรดก่อนก็แล้วกันราคาบานาน่าของเราจะได้เพิ่มขึ้นนะนะ
อันนี้ดีมากเลยนะเพราะว่าอัปเกรดปุ๊บเพิ่มจากสองเป็นสามขึ้นมาทันที
มาทางนี้แล้วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บบานาน่าเพื่อไปซื้อแพเพิ่มเติมก่อนก็แล้วกันนะ
ลืมไปเลยว่าพี่ฝนเพิ่งจะอัปเกรดไปตังในตัวก็เลยไม่มีพอที่จะมาซื้อแพเพิ่มอ่ะ
ใช่ตังค์หมด
เก็บไปก่อนพี่ฝน
นี่ไงพี่ฝนกำลังเก็บอยู่แล้วที่สำคัญนะเขางอกขึ้นมาใหม่ได้รวดเร็วชะมัดเลยนี่ตอนนี้มีตังซื้อแพอันใหม่แล้ว
แค่รอบเดียวก็ได้ต้องห้าสิบหกแล้วเหรอเนี่ย
เปิดขึ้นมาเลย
โอ้โหมีแล้วสามต้นแบบนี้สบายใจ
สบายใจแล้วเดี๋ยวเก็บก่อนก็แล้วกันเอาละนะเก็บได้อย่างเยอะนี่โอ้โหเพียบเลยพวกเรา
พี่ฝนนี่แน่นอนจริงๆแบกบานาน่าได้ห้าสิบหวี
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
เหมือนมีตัวอะไรมาแทะแพเราอยู่
เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะมาทางนี้
นั่นเจ้าฉลามตัวมาตะกี้นี่นา
ฉลามอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
เขากำลังว่ายเข้ามาหาเราแล้ว
จริงเหรอมาทางไหนอะ
มาทางนี้อยู่ด้านหลังเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไงพี่ฝน
ฮะฮะฮะตกใจหมดเลยต้องไล่ไปเร็วเข้า
ไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าฉลาม
ไปเดี๋ยวนี้เลยฉลามอย่ามาทำลายแพของฉันนะ
เป็นฉลามทำไมมาแทะแพอย่างนี้ล่ะเนี่ย
ฉลามใจร้าย
ทำไงดีอะพี่ฝน
ทำยังไงดีพวกเราเราจะต้องไล่เข้าไป
อ๋อเข้าไปแล้วแต่ว่าแพของเราก็พังไปแล้วด้วย
แพไฟไหม้อย่างนั้นเหรอ
สี่สิบห้าเหรียญเมื่อกี้นี้ที่พี่ฝนเพิ่งจะซื้อมา
ทำไงดีอะ
เอ่มลองลองเอาไปขายแล้วก็ลองมาซ่อมแพดูแบบเพื่อนเราได้ไหม
ดูสิฝันฉลามมางับแพพวกเราแบบนี้เราจะต้องซ่อมแพของเราซะแล้วล่ะ
มันแปลกๆอยู่นะ
เอาละนะซ่อมได้แล้ว
ทำไมฉลามงับแพแล้วไฟไหม้
ฉลามงับแพแล้วไฟไหม้มันพังไงพวกปิ๊ก
เข้าใจเรื่องพังแต่ทำไมถึงไฟไหม้
<laughs> งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้นะฉันมีวิธีเดียวที่จะไม่ให้ฉลามเขาเข้ามาใกล้เราน่ะนะ
ทำอะไรเหรอพี่ฝน
เราจะต้องเพิ่มแพขยายออกไปเรื่อยๆนะ
เรื่องนั้นก็จริงอยู่นะ
เอาล่ะตอนนี้พี่ฝนมีตังค์อยู่ประมาณแปดร้อยเพราะฉะนั้นนะนะเดี๋ยวขอเปิดฝั่งนี้ก่อนอันนี้คืออะไร
พี่เอกคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น อะไรบางอย่างอะราคาแพงมากอะ
ราคาอย่างแพงฮะ นี่แผงขายปลา
แผงลอยขายปลาเข้ามา
สุดยอดไปเลยงั้นหมายความว่าเราสามารถจับปลาแล้วก็ไปขายได้
แน่นอนเลยเห็นเปล่า
นี่ไงจริงด้วย
กระชังตกปลา
สุดยอดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อนก็แล้วกันยังพอมีตังค์เหลือ
งั้นเราซื้อข้างๆเลยพี่เอกคิดว่าต้องเป็นปลาแน่นอน
ข้างไหนดี
ข้างนี้ก่อนดีกว่าใกล้ๆกันเนี่ย
ใกล้ๆกันนี่นะ
ใช่แล้ว
เอาละเปิดมาแล้วใช่จริงด้วยเป็นกระชังปลาที่เราสามารถจับปลาไปขายได้
เราก็ทำปลาแดดเดียวไปขายซะเลย
มาแล้วเข้านี่ขายได้ตังค์อย่างเยอะดีกว่าบานาน่าอีกนะพวกเรา
นี่ถ้าเราอัปเกรดนี่พี่เอกคิดว่าน่าจะขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะนั่นน่ะ
งั้นลองอัปเกรดเลยได้ราคาดีเพิ่มเติมนะเนี่ย
แบบนี้เก็บปลาขายอย่างเดียวน่าจะรวยกว่านะ
เดี๋ยวก่อนฉลามมา
อ้าฉลามมาอีกแล้วทำไงดีอะ
ฉลามมาทำไงดีแพของเราพังแต่ตอนนี้ยังพอมีตังค์เหลือ
จะซ่อมเลยเหรอ
ใช่ซ่อมไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวแพของเราจะไฟไหม้หมดนะนะ
ถ้าไม่ซ่อมเลยพี่เอกคิดว่าเดี๋ยวต้นกล้วยก็จะพังไปด้วยอะสิ
ใช่เพราะฉะนั้นพี่ฝนซ่อมเรียบร้อยแล้วเอาแล้วนะคราวนี้เราจะตั้งหน้าตั้งตาในการในการขายของขายสินค้าของเรานี่จับปลาก่อน
จับปลาเลยพี่ฝนจับมาให้ครบห้าสิบเลย
นี่ นี่ไงจับปลาได้อย่างเยอะนี่พี่ฝนแข็งแรงมากเลยแล้วก็นำมาขายที่แผงลอยของเรา
พี่ฝนสุดยอดมากเลยสามารถแบกปลาได้ครั้งละห้าสิบตัว
ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าร้อยแปดสิบ <laughs> ใช่หรือเปล่า
ก็ใช่อะนะเอาตังค์เนี่ยมาซื้อปลาให้ฉันบ้างได้เปล่า
ได้พวกเวกนายสามารถกินปลาได้อย่างสบายเลย
งั้นฉันกินปลาที่นี่ได้มั่งใช่ไหม
ได้พวกบิ๊กงั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวตอนนี้ฉันยังพอมีตังค์เหลือฉันจะเปิดเปิดแพของเราให้กว้างขวางแล้วก็นี่เลยนำไปขายของ
มีปลาเยอะขนาดนี้ฉันว่าสบายแล้วล่ะพวกเราอ่ะ
ใช่ตอนนี้ยังมีตังค์เหลืออยู่นี่มีแพปลาขึ้นมาอีกแล้ว
ก็ดีอ่ะนะแบบนี้ดีจังเลย
มาแล้วนี่เขานี่เปิดเพิ่มเติมได้อย่างเยอะ
พี่ฝนมาดูอะไรนี่เร็ว
มาดูอะไรอย่างนั้นเหรอ
ตรงนี้ทำไม เมื่อกี้ยังไม่มีเลยอ่ะ
ยังไม่มีแน่นอนเพราะว่าพี่ฝนตังยังไม่พอ
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่มีขึ้นมาเลยนะแพตรงนั้นน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนไปขายคุณปลาก่อนก็แล้วกัน
มาอีกแล้วเจ้าฉลามเนี่ย
แย่แล้วฉลามมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไปเดี๋ยวนี้นะชิว
ต้องไล่ไปต้องไล่ไปแบบนี้ไม่ดีกับแพพวกเราเพราะว่าแพพวกเราจะพัง
ๆเขาไม่ยอมไปอ่ะพี่ฝน
พวกบิ๊กไหนไล่ไปฉลามให้ฉันหน่อย
ปลาฉลามนะไม่ใช่ปลาทู
น่ากลัวชะมัดเลย ว่าแล้วเจียวแพของฉันจะต้องพังอีกแล้ว
อืมทำไงดีอะพี่ฝน
ฉลามใจร้ายเอออะดิ อะเดี๋ยวก่อน มีอะไรบางอย่างออกมา
เขาเป็นเขาเป็นลิงหรือเขาเป็นหุ่นยนต์น่ะ
เขาเป็นหุ่นยนต์ robot monkey
ทำไมชื่อยาวแท้
เขาเป็นคุณลิงโรบอก
เขาเหมือนกับว่าจะเก็บมาใส่ไว้ใน ใส่ไว้ในกล่องสมบัติให้นั่นน่ะ
จริงเหรอเขาเก็บบานาน่าใส่ไว้ในกล่องสมบัติอย่างนั้นเหรอ
ถ้าแบบนี้ก็ดีเลยสิพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้นะต้องขอบคุณคุณคุณมังกี้โรบอกมากเลยนะที่ช่วยพวกเราทำงานน่ะนะ
ขอบคุณมากเลยนะคุณมังกี้ดีโลบอก
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนมีหน้าที่ในการเก็บปลาแล้วก็นำไปขาย
ถ้าเรามีตังพอพี่เอกคิดว่าเราน่าจะเปิดข้างๆนี่ด้วยนะ
เท่าไหร่นะสามร้อยแปดสิบห้าใช่หรือเปล่า
ใช่เพราะเมื่อกี้เขายังไม่มีเลยอะ
งั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปซื้อ
พี่เอกคิดว่าเขาจะต้องสำคัญเหมือนกันอะ
เฮ้ยอะไร นั่นคุณชาวประมงใช่หรือเปล่า
เขาเป็นยักษ์สีแดงที่เป็นชาวประมงอ่ะ
สุดยอดไปเลยเขากำลังเก็บปลาให้กับพวกเรา
อืมเขาแบกปลาได้เยอะพอสมควรเลยนะพี่ฝน
ฉลามมาอีกแล้วไปเดี๋ยวนี้เลยนะคุณปลาฉลามใจร้าย
ไล่ยังไงเขาก็ไม่ยอมไปนะ
ปุ๊กปิ๊กนายช่วยฉันไล่ปลาฉลามให้ออกไปจากบ้านของพวกเราก่อนได้หรือเปล่า
ปลาฉลามที่นี่กินมังสวิรัติหรือไงเนี่ยกินแพ
เขาไปหรือยัง
พอเขากินเรียบร้อยแล้วเขาก็ไป
เขาไปแล้วใช่หรือเปล่า
เขาไปแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้พวกเราจะต้องซ่อมแพของพวกเราซะก่อนก่อนที่แพของเราจะไฟไหม้ทั้งหมดนะนะ
พี่ฝนมาดูอะไรดิดิ
ดูอะไรอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงคุณมังกี้เขาเก็บมาให้เต็มแล้วมั้งนั่นน่ะ
เก็บมาให้เต็มกล่องสมบัติงั้นพวกเรามีหน้าที่ในการนี่เลยนำไปขายอย่างเดียว
เห็นเปล่าเราไม่ต้องไปเดินเก็บเองแล้วนะ
ขอบคุณคุณโรบอกมังกี้มากเลยนะคะ
เอาละขายครั้งนี้ได้เงินเท่าไหร่นะ
ได้มาอย่างเยอะได้หลายร้อยเลย
โอ้ดีจังเลยนะไม่ต้องวิ่งเก็บเอง
แล้วทางนี้เป็นยังไงบ้าง
ทางนี้เขาเก็บได้ยี่สิบสี่โตแล้ว
โอ้โหสุดยอดไปเลยขอบคุณมากเลยนะคะคุณยักษ์สีแดงที่เก็บไปให้กับพวกเรา
โอ้ขายรวมๆกันก็ห้าร้อยเลยเหรอเนี่ย
สุดยอดนี่ได้ตังมาอย่างเยอะเดี๋ยวไปซ่อมก่อน
ก็คงต้องซ่อมก่อนนะนะแพจะพังแล้ว
ซ่อมได้แล้ว
ดีจังเลยนะเนี่ยมีคนมาช่วยงานเราแล้วเนี่ย
ใช่ดีมากๆเลยงั้นหมายความว่าเราก็สามารถมีชีวิตรอดอยู่บนแพที่เราซื้อมาเองเออ
มางับอีกแล้วอ่ะ
ปลาฉลามออกไปจากแพเราเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่าออกไปเดี๋ยวนี้
ออกไปเลยไม่งั้นพวกเราจะต้องอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอน
อ้าวเขาไปซะแล้วพี่ฝน
เข้าไปแล้วเราก็มีหน้าที่อย่างเดียว
ทำอะไรอ่ะ
ซ่อมแพของเรา
ซ่อมต่อไป
ใช่แล้วเราจะต้องซ่อมแพของเราต่อไปไม่งั้นแล้วก็แพของเราจะต้องพังหมดแน่นอน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย